อ่า สวัสดีครับ อยู่กับผมเว็บซ่าเกมเมอร์คุง วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ อยู่กับผมนะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะฮะ ถามว่า อ่า ไม่วาดรูปแล้วเหรอ ก็คือไม่มีใครดูเลยนะฮะ ก็เลย มา cast เกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เห็นนะว่าผมมีแอปใหม่แล้วนะ แอปถ่ายคลิปใหม่นะครับ นี่แอปถ่ายคลิปใหม่ โอเค แล้วก็ทุกท่านอาจจะเห็นนะว่าผมมีปกคลิปแล้วนะ ก็จะลงทุกเมื่อนะ เมื่อถ้ามีเวลานะฮะ ก็เดี๋ยวเราขอตัดคลิปตอนที่เข้าไปในแมปนะฮะ ก็ขอตัดคลิปก่อน โอเค ก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟกันแล้วนะฮะ ทุกท่านอาจจะเห็นว่า skin ผมเป็นขบวนการกี่สีก็ไม่รู้นะ อาจจะ lag ๆนิดๆก็ขออภัยกันด้วยนะฮะ เพราะอันนี้น่าจะเป็นแอปใหม่อ่ะ ก็ไม่รู้ดิมันไงๆไม่รู้เลยครับ ก็เข้ามาเริ่มแรกก็เหมือนเดิมนะ ตัดต้นไม้ครับ ตัดต้นไม้กันเลยนะ พอเข้าที่แล้วมันน่าจะไม่แหลกแล้วนะโอเค ตัดต้นไม้ก่อนนะครับ ตัดก่อนตัดก่อน โอเค ลืม ก็จะถ่ายคลิปทุกวันเลยนะ ถ้ามีเวลานะฮะ ก็ตอนแรกวางที่คราฟก่อนแล้วก็สติ๊ปโอเค แล้วก็จะคราฟอะไรดีอะที่ตัดต้นไม้ก่อนนะ โอเค ตัดไปเลยโอเคนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะสร้างบ้านกันเลยนะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย เดี๋ยวขอเอาไม้สำเร็จรูปมาก่อนนะฮะ ก็ถ้าแคสเสร็จก็จะไปทำธุระแล้วนะฮะ ไป เรามาสร้างบ้านกันเลย บ้านอาจจะเล็กๆนิดนึงนะ เพราะมันเปลืองไม้นะ แล้วก็ ไม่รู้ดิฮะ เฮ้ย อืม ต้องตัดก่อนละ โอเค แล้วเราก็จะมาวางกันต่อ แค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาใหญ่มาก เอาพอที่เราอยู่ได้นะ พอเดี๋ยว part ต่อไปเราค่อยย้ายบ้านกันนะ หรืออาจจะอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ นะ ก็มาทำชั้นสอง เผื่อตอนคืนซอมบี้แม่งมาชิบหายเลยนะ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวเราต้องทำประตูด้วยนะ เพราะเหลืออีกเจ็ด เหลืออีกเจ็ดเราต้องรีบทำประตูแล้ว โอ้ย เหลือ เหลือหนึ่ง เอ้ย เหลือสองนะ ถ้าเราตัดนี้ไป เดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้กันต่อนะ ไม้ที่เราใช้ก็คือไม้ขาวนะ แต่ไม้นี้แม่งเหมือนไม้ ไอ้นั่นสีของม้าลายเลย <laughs> ทุกท่านอาจจะถามนะว่าใช้แอปอะไรถ่ายคลิปนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแอปอะไรนะ คือเจอก็เอา เอาออกมาใช้เลยนะ อืม อืม โอเค แค่สี่ก็พอแล้ว บ้านอยู่ตรงนู้นจะเดินไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ เมื่อกี้นี้ โอเค วางประตูกันก่อนเลย ได้สิบแปดอันน่ะ ก็น่าจะพออยู่นะ เพราะเดี๋ยวก็ part หน้าเราค่อยไปขุดหากระจกกันนะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ขุดทรายนะ แล้วก็เอามา แล้วก็ไปขุดเหมืองนะ เพื่อมาทำเตาเผานะครับ ก็ต่อไป โอ้ย อืม นี่นี่วางนี้ด้วย โอเค ก็ part นี้ก็สร้างบ้านเพียงเท่านี้ก่อนนะ ก็คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนิดๆ เพราะไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ตัดต้นไม้สร้างบ้าน บ้านก็ลาว <laughs> นะฮะ ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ เออ